เรื่องของการปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยสหรัฐเนี่ยต้องบอกว่าท่าทีของทางธนาคารกลางสหรัฐเนี่ย มีท่าทีที่ชัดเจนมากขึ้นนะครับก่อนหน้านี้เนี่ยถ้าย้อนกลับไปเมื่อต้นปีเนี่ยจะเห็นว่านักลงทุนเนี่ยคาดการณ์ว่าจะเฟดจะขึ้นสัก 2-3 ครั้งต่อปี นะครับแต่การปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยล่าสุดของอเมริกาเนี่ยท่าทีของธนาคารกลางเนี่ย ดูแล้วชัดเจนมากขึ้นว่าจะเป็นการปรับขึ้น 4 ครั้งนะครับ ฉะนั้นเนี่ยจะเห็นว่าตลาดเนี่ยคาดการณ์ เป็นในแบบที่ต่ำกว่า เลยเกิดทำให้ตลาด หุ้นแล้วก็ตลาดการเงินโดยรวมนี้มีความผันผวนมากขึ้นนะครับในฝั่งของเรื่องของ trade war เนี่ย ก็มีท่าที ความกดดันมากขึ้นในฝั่งของอเมริกานะครับที่ว่ามีการตอบโต้กันระหว่างจีนและอเมริกาว่าทางอเมริกาเนี่ยจะมีการปรับวงเงินในการเพิ่ม tariff มากขึ้น อีกนะครับเป็นเพิ่มขึ้นอีกประมาณ 200,000 ล้านดอลลาร์สหรัฐ ซึ่ง 2 ปัจจัยนี้เนี่ยคาดว่า นักลงทุนเนี่ยยังไม่ได้ ปรับเข้าไปในประมาณการหรือความคาดการณ์ทำให้ช่วงนี้เนี่ยตลาดมีภาวะผันผวนมากขึ้นนะฮะ ตลาดที่น่าจะมีความผันผวนมากเป็นพิเศษเนี่ยก็คือในฝั่งของ emerging market เพราะว่าต้องเรียนว่า fund flow ในช่วง 12-24 เดือนก่อนหน้านี้เนี่ยเข้ามาในฝั่งของ emerging market ค่อนข้างเยอะนะครับแล้วก็การปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยของอเมริกาเนี่ยมีผลให้ค่าเงินดอลลาร์สหรัฐเนี่ย มีการแข็งค่าขึ้นเป็นลำดับนะครับเม็ดเงินเนี่ยเลยมีการขายในฝั่งของตลาด emerging market ค่อนข้างเยอะนะฮะต้องบอกว่าความเสี่ยงยังคงอยู่นะครับแล้วก็เพราะว่าเรื่องของ 2 ปัจจัยนี้เนี่ยเพิ่งเข้ามากระทบในตลาดได้ประมาณสักอาทิตย์ถึง 2 อาทิตย์ แต่ราคาหุ้นเนี่ยได้ปรับตัวสะท้อนไปพอสมควรแล้ว ในขณะที่ ประเทศที่ยังคิดว่าน่าจะยังดูดีอยู่เนี่ยก็น่าจะเป็นในฝั่งของ develop market นะครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยประเทศในฝั่งของ emerging market ซึ่งมีการปรับตัวลดลงมาค่อนข้างเยอะเนี่ย ก็ต้องเลือกเป็นรายประเทศ ยังมีประเทศที่ยังดูดีอยู่ แล้วก็ราคาเริ่มน่าสนใจการลงทุนนะครับในฝั่งของ develop market เนี่ยเรายังคิดว่า หุ้นในฝั่งของอเมริกาและยุโรป แล้วก็ญี่ปุ่นเนี่ยเราให้น้ำหนักในทางของอเมริกาและญี่ปุ่นเป็นหลักนะครับในขณะฝั่งของ emerging market เนี่ยเราให้น้ำหนักในฝั่งของ หุ้นเอเชียเป็นหลัก มุมมองตลาดหุ้นไทยตอนนี้เนี่ยเราคิดว่า ปัจจัยที่ทำให้หุ้นลงเนี่ยมันเป็นปัจจัยต่างประเทศทั้งหมด และไม่ได้มีผลกระทบโดยตรงต่อหุ้นไทยเลยกล่าวคือการปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยของอเมริกา หรือว่า trade war ต่างๆเนี่ยมีผลกระทบต่อเมืองไทยทางตรงเนี่ยน้อยมากๆนะครับ ประเทศไทยยังน่าจะมีอัตราการเติบโตในฝั่งของ GDP ได้ประมาณสัก 4.1% ถึง 4.5% ในขณะที่ปัจจัยพื้นฐานของบริษัทจดทะเบียนเนี่ยน่าจะยังเติบโตได้ราว 9-10%ดังนั้นเนี่ยการปรับตัวลงของหุ้นเนี่ยไม่ได้มีผลกระทบต่อปัจจัยพื้นฐานของเรานะครับ valuation ที่ปรับลดลงมาณวันนี้เนี่ยอยู่ในระดับประมาณสัก 15 เท่ากว่าๆเนี่ยเริ่มน่าสนใจการลงทุน เลเวลระดับสัก 1,600 ต้นๆนะครับเราคิดว่านักลงทุนน่าจะเริ่มทยอยสะสมการลงทุน ไม่ว่าจะเป็นหุ้นหรือกองทุนที่ลงทุนในหุ้นโอกาสลงมีอยู่แล้วครับ เราไม่รู้ว่าจะเป็น bottom ตรงไหน เพราะว่าสถานการณ์ก็ยังอย่างที่บอกก็คือยัง develop อยู่ในช่วง 2 อาทิตย์ที่ผ่านมา แต่เราคิดว่าเป็นปัจจัยที่ไม่ได้กระทบกับผลประกอบการหรือว่าพื้นฐานของเราโดยตรงนะครับ ความเสี่ยงที่จะลงเราให้โอกาสที่จะหลุด 1,600 นี่ค่อนข้างน้อยนะครับ ฉะนั้นเนี่ยก็เลยแนะนำให้ทยอยการลงทุนน่าจะ ให้ผลตอบแทนที่ดีในอนาคต ในฝั่งของนักลงทุนหรือว่าผู้จัดการกองทุนของเราเองเนี่ยก็เริ่มที่จะมองหาโอกาสการลงทุนเช่นกัน แล้วก็เริ่มที่จะสะสมหุ้นเพิ่มเติมเข้ามาในพอร์ตในจังหวะที่ตลาดมีความผันผวน แล้วก็มีการปรับตัวลดลง ต้องเรียนว่ามุมมองของเราในช่วง 2-3 เดือนข้างหน้าเนี่ยตลาดยังมีความผันผวนอยู่นะครับ ดังนั้นเนี่ยเราคิดว่าในช่วง 2-3 เดือนข้างหน้าเนี่ย หุ้นที่น่าจะมีเสถียรภาพมากกว่าเนี่ยน่าจะเป็นในฝั่งของ Big Cap ในขณะที่ถ้าเป็นนักลงทุนระยะยาวในช่วง 2-3 ปีข้างหน้าเนี่ยนะครับเราคิดว่าเศรษฐกิจเนี่ยยังเติบโตได้ แล้วก็ ในฝั่งของผลประกอบการทั้งหมดเนี่ยยังจะเติบโตได้ต่อเนื่อง การปรับตัวลงของหุ้นในรอบปีนี้ที่ผ่านมาเนี่ยเราเริ่มเห็น valuation ในฝั่งของ small cap เนี่ยดูดีขึ้นตามลำดับนะครับ แต่ยังอย่างที่บอกก็คือทิศทางของการปรับขึ้นของตลาดโดยรวมเนี่ยยังไม่ชัดเจนนะครับแต่ถ้ามีวิวสัก 2-3 ปี แล้วก็สามารถถือครองได้ 2-3 ปีเนี่ยการลงทุนในหุ้น small cap เริ่มน่าสนใจ